สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา present ระบบพ่นหมอก สาม ชนิดนะครับหนึ่งก็คือระบบพ่นหมอกอัลตราโซนิกเหมาะสำหรับการจัดแต่งสวนนะครับ เป็นระบบที่ละเอียดที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับพื้นผิวนะครับ ให้หมอกฟุ้งๆเลียดไปกับพื้น เลียดไปกับผิวน้ำนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับพวกจัดแต่งสวนน้ำตก หรือจะเอาไปเพิ่มความชื้นในโรงเรือนเช่นฟาร์มเห็ดก็ได้นะครับ หรือว่าในระบบอุตสาหกรรมเพิ่มความชื้นให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ส่วนระบบที่ สอง คือระบบแรงดันสูง เป็นระบบที่ละเอียดรองลงมานะครับ ใช้กับหัวเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ แรงดันสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ บาร์ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะต้องมีสายและข้อต่อที่ทนแรงดันราคาก็เลยสูงหน่อยนะครับ แต่เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ขนาดใหญ่นะครับ เช่นฟาร์มไก่นะครับ ร้านอาหาร จัดแต่งสวนก็ได้เช่นกันนะครับ หมอกยังให้อารมณ์ใกล้เคียงกับพวกอัลตราโซนิกนะครับ แต่สามารถคุมพื้นที่ได้ใหญ่กว่า แล้วก็สามารถต่อเป็นสายแยกซ้ายแยกขวาขึ้นตามต้นไม้นะครับ ไปยังสวนน้ำตกได้สวยงามนะครับรองลงมานะครับ เป็นระบบพ่นหมอกแรงดันต่ำ ซึ่งแรงดันทำได้อยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาร์ ตัวนี้เป็นระบบที่ค่อนข้างถูก ติดตั้งง่ายเสียงเงียบประหยัดไฟนะครับ ข้อดีคือเราสามารถทำเป็นระบบที่ต่อได้ง่าย เหมาะสำหรับรอบบ้านรอบชายคานะครับ เป็นตัวที่เสียงเงียบและประหยัดไฟมากๆนะครับ ความละเอียดน้อยกว่าแรงดันสูงนะครับ แต่ติดตั้งง่าย แล้วก็ค่อนข้าง easy มากๆสำหรับระบบแรงดันต่ำ ก็มีลักษณะงานใช้ในเรื่องของการจัดสวน ลดร้อน ลดฝุ่นได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการความง่ายนะครับ แล้วต้องการการประหยัดนะครับ ตัวนี้แรงดันต่ำก็จะเหมาะสมมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของแต่ละชนิดกันนะครับ
fogeasy.